อโกเทนะชิเนโกทังอสาทุงสาธุนาชิเนชิเนกัทริยังทาเนนะสัจเจนริกวาทินังอโกเทนะชิเนโกทังพึงชนะ คนโกรธด้วยความไม่โกรธของเรา อาสาทุงสาธุนาชิเน พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีของเรา ชิเนกัทริยังทาเนนะ พึงชนะคนตระหนี่ ด้วยการให้ สัจเจนริกวาทินัง พึงชนะ คนมักพูดพล่อยๆได้ด้วยคำจริง สวัสดีครับ ถ้าจะวัด เอาเกณฑ์มาวัด อีกนัยยะหนึ่งนะฮะ วัดผู้ติดตามครับถ้าความเห็นไม่ตรงกันนะวัดผู้ติดตาม ใครติดตามมากขึ้น หรือว่า ผู้ติดตามใครลดหวบลงวัดกันตรงนี้ก็ได้เพราะความเห็นไม่ตรงกันประชาธิปไตยวัดกันตรงนี้ครับ เพราะผมเชื่อว่าสังคมยังนิยมคนทำดีคนทำความดีและความดีมีหลายชั้นความดีทางเปลือก แก่นเอาความงามอย่างหลายชั้นนะความงามทางเสื้อผ้าความงามทาง ร่างกายความงามทางมารยาทความงามทางจิตใจเหมือนกันความดีเนี่ย ปัญหาถกเถียงกันมาเหลือเกินว่าอะไรเป็นความดี อะไรดีอย่างไรใครรู้บ้างดีกระด้างดีเดือดเลือดดีไหล ดีอันความดีมีอยู่แต่รู้ยากคนรู้มากไม่รู้ดีมีอขูดีไม่ดีมีอยู่กับผู้ดูถ้าใครรู้ดูเป็นยังเห็นดีอ่ะเมื่อเห็นแต่เงี้ยวัดกันคนติดตาม สังคมยังนิยมคนดี มันมีคนดูเหมือนจะดีกับดูคนดูเหมือนจะเลวนี่แหละฮะ วัดกันยังไงวัดตรงนี้แหละครับผู้ติดตามอีกนัยยะหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาแบบประชาธิปไตยความเป็นใหญ่นะ เขาถึงมีการเลือกเสียงฮะ ใครให้คะแนนใครมากกว่ากันนะต้องวัดอย่างนี้ฮะ อันนี้เป็นอีกนัยยะหนึ่ง เพราะผมเชื่อว่าในโลกนี้คนยังนิยมความความความดีคนยังเห็นประโยชน์ของการทำความดีครับ ที่ผมขึ้นมานะฮะเรื่องชนะนะ อาโกเทนะชิเนโกทางพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธของเราแผ่เมตตาเขา คนทำความดีคนสร้างบุญบารมีถ้าถูกรังแกเขาจะยิ่งทางบุญบารมีมากขึ้นแต่ไม่จะไปทำร้ายเขานะเขาโกรธมาลงแบกแผ่เมตตาเขาทำความดีให้มากขึ้นครับ เพราะความดียังมีตั้งสิบอย่างทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาคือบารมี บารมีคือคุณชาติทำให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานครับ หรือบุญยังมีกับวัตถุไม่ใช่ทำบุญแล้วเสียเงินอย่างเดียวอันนั้นมันแค่ข้อต้นทานามัยบุญสำเร็จการให้ทานยังมีศีลละไมภาวนาไมอปัจจยนะไมวยาวัจไมธรรมเทศนาไมธรรมสวนะไม ปฏิธรรมไมปตานุโมทนาไมและทิฏฐุจุกรรมครับสิบประการบุญเกวัตถุสิ่งที่มีใต้แห่งความเป็นบุญวัดกันตรงนี้ก็ได้ฮะ ว่าใครมีผู้ติดตามมากขึ้น หรือว่า ลดหวบ ผมสังเกตดูผมดูอยู่ฮะ อันนี้เป็นเอกนัยยะหนึ่งที่ผมก็ฝากไว้แก่วิจารณญาณแห่งท่านวิญญูชน ผมเชื่อว่าในโลกนี้คนยังนิยมความดี นะไม่ได้นิยมการแกล้งแกล้งกันอภยปัจชังสุขขังโลเกความไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลกครับพระองค์ตรัสไว้โลโกปัทมิกาเมตตาเมตตาธรรมเป็นธรรมค้ำจุนโลกครับ สุขาสังคสสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำความสุขมาให้สมัคคานังตะโปสุโขตบะคือความเพียรของผู้สามัคคีกันนำสุขมาให้สามัคคีกันเลยครับ เนี่ยผมเอาว่าไอ้เกณยะอีกนัยยะหนึ่งนะวัดกันที่คนติดตาม วัดที่ที่ เอฟ ซี นี่แหละครับ ใครใครคำดีผมเชื่อว่าคนนิยมความดียังมีอยู่ เขานิยมมากขึ้นมากขึ้นยิ่งมีอะไรเนี่ยผมบอกนะ เกิดเป็นกลองจึงต้องถูกตีถ้าเป็นกลองดียิ่งตียิ่งดัง วัดกันอย่างนี้นะครับขอฝากไว้แก่ท่านวิทยาญาณแห่งท่านบรรเยาวชนนะครับผมถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูงสุดในโลกไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วผมเชื่อว่าศาสนาผมไม่วิบัติ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะฮะนิยมการทำความดีชื่นชมความดี พระองค์ตรัสว่า สุวิชโนภวังโหติผู้ใฝ่ธรรมเป็น สุวิชโนภวังโหติผู้เจริญก็รู้ได้ง่าย สุวิชโนปรภโวผู้เสื่อมก็รู้ได้ง่าย และพระองค์ก็ตรัสอีกสองบาทคาถาว่า ธรรมะกโมภวังโหติผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมะเทศสีปราภโวผู้ชังธรรม ผู้เบื่อธรรมผู้นายธรรมเป็นผู้เสื่อม ฝากไว้แก่วิริยะแห่งท่านผู้เจริญ ธรรมะสวัสดีครับ